ย้อนโพสต์ของใบเฟิร์นพิมพ์ชนก สื่อถึงใครหลังจากลือสะพัดว่าเลิกลากับนายณภัทรเรียกว่าเป็นข่าวลือสนั่นวงการบันเทิงค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกดังใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและพระเอกหนุ่มนายณภัทรทั้งคู่เพิ่งจะไปเดทด้วยกันที่สวิตเซอร์แลนด์มา ล่าสุดก็กลับมีข่าวลือว่าใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและนายณภัทรได้เลิกลากันฟ้าผ่า ทั้งนี้หลังสาวใบเฟิร์นจบจากการออกงานอีเวนต์ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ข่าวและสื่อมวลชนก็ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับข่าวลือดังกล่าว และยังหลังไมค์ไปยังผู้จัดการส่วนตัวว่ามีการสัมภาษณ์ประเด็นนี้แต่ใบเฟิร์นได้แจ้งกับทีมงานว่าวันนี้ไม่สะดวกตอบคำถามนักข่าว โดยโพสต์ดังกล่าวของสาวใบเฟิร์นได้เผยเอาไว้ว่า อย่าเป็นตัวเองที่ยากไปหมด อย่าเป็นตัวเองที่มีเยอะทุกอย่างยกเว้นความสุข การเป็นตัวเองซึ่งมีความสุขมันก็ต้องเป็นอยู่อย่างง่ายๆด้วยนะ และเธอได้แจกรอยยิ้มสดใสผ่านทางอินสตาแกรมเพื่อโปรโมทสินค้าให้แบรนด์หนึ่ง ในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็มียอดกดไลค์ทะลุเกือบแสน จากนั้นแฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่อาทิ ถ้ารักกันมากพอความรักจะชนะทุกสิ่งนะใบเฟิร์น ขออย่าให้ข่าวลือเป็นจริงเลยค่ะเพราะรักทั้งคู่ ฉลาดขยันประหยัด ปรับตัวเก่ง ทัศนคติดี กตัญญู มีจิตวิทยา เข้าอกเข้าใจความรู้สึกคน เธอนี่เองใบเฟิร์น ไม่ว่าจะยังไงเราก็ยัง support ทั้งคู่นะ